มาด้วยกันปะ
รถ
มาด้วยกันปะ ขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะ ของป๋าเขาเป็นไรของพี่เขาเป็นไร
ผมนั่งรถนานครับเหมือนกับเลือดลมมันไม่ดีแล้ว
เดินลำบากเหรอป๋า
ใช่ใช่ครับแล้วก็พอ
ป๋าลองเดินดูสิโล่งไหม
แล้วพอเดินปุ๊บตรงเนี้ยมันเจ็บเนี่ยมันปวด
เออป๋า
แล้วก็ตรงหัวเข่าเนี่ยหมดเลยครับ
ได้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้หมดเลยป๋าลองเดินก่อนทำพิธีหน่อยป๋าเนาะว่ามันยังปวดเมื่อยขนาดไหนเดี๋ยวผมทำพิธีแล้วถ้ามันโล่งแล้วมันดีแล้วก็โอเคนะป๋าเนาะ อ๋อก่อนทำพิธีมันจะต้อง จับด้วยใช่ไหมป๋ามันถึงจะลุกขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
เดินไม่ได้ครับ
อ๋อมันเดินยอกแยกยอกแยกอยู่นะป๋านะ
ครับครับลงน้ำหนักแล้วมันปี๊ดเลยครับ
มันกดโอเคมาป๋าหันหลังให้ผมเลยผมขออนุญาตเอาเท้าอัดพลังให้ป๋านะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ พี่เป็นแฟนใช่ไหม
ครับ
โอเคเอาหลบหน่อยหลบหน่อยเอามาตรงนี้ก็ได้เนี่ยพี่มาใกล้ๆกันก็ได้ เดี๋ยวผมนี่พี่ทำอะไรไม่ได้ทำนะเอาเสริมให้เอาเสริมให้นะเอาไป กระดูกมันเคลื่อนนะเนี่ยเดี๋ยวนะเคาะให้ ทำสักคนละ600สิ วัดไหนก็ได้นะป๋านะ
ครับ
ชำระหนี้สงฆ์อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
ครับ
สักวันวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปทำได้แล้วนะป๋านะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะเคาะให้ กระดูกมันเคลื่อน3ท่อนตรงนี้เนี่ย แล้วมันลงขาป๋าเข้าใจไหม
อ๋อครับครับครับ
มันทำให้มันไปดันเข่าดันอะไรไม่รู้เข้าใจไหม
ครับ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 
ทำให้เหมือนกับ <laughs> ขามันอ่อนไปเลยมันไปกดทับเข่าป๋าเข้าใจไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับมันลงน้ำหนักไม่ได้เลยครับ
มันลงทีนี้ผมกำลังเคาะให้ขึ้นมาแล้ว ทั้งหัวทั้งคอ
นี่ก็ใส่เสื้อสไตล์อาจารย์เลยนะ
เอาเต็มแล้วนะ ป๋าเดินเลย ไม่มีอะไรแล้วอย่าไม่ต้องจับแล้ว กระดูกตรงหมดแล้วป๋า ทีนี้เราวิ่งสบายแล้วป๋าลองเดินเนี่ยเห็นไหม มันโล่งแล้วป๋า
ยังจะเจ็บอยู่นิดๆครับ
แต่ในภาพรวมป๋าชอบนะ
ครับครับ
โอเค
มันเจ็บอยู่นิด
ไอ้เจ็บนิดไม่เป็นไรป๋า
เวลาลงเวลาเดินแล้วมันลงน้ำหนักมันจะเจ็บ
ไอ้เจ็บนิดๆป๋าแค่ไปทำบุญพอแล้ว
ครับ
มันจะโล่งกว่านี้อีกเยอะตอนนี้สุ
จะเอาน้ำมันไปทาได้ไหมครับ
อ๋อได้หมดป๋าได้หมดได้หมดได้หมด ตอนนี้ป๋า happy แล้วนะ
ครับ
ขออนุญาตป๋าสัมภาษณ์หน่อยดีกว่า
ครับ
ป๋าเป็นมากี่ปีแล้วที่ปวดอ่ะ
เป็นมาเดือนหนึ่งครับ
มันปวดถึงขา มันเดินไม่ค่อยดีใช่ไหมป๋า
ครับผม
เดินยอกแยกยอกแยกใช่ไหม
ครับผม ใช่ใช่ครับใช่เหมือนเลือดลมไม่ดีอะครับ
เมื่อกี้ผมเคาะให้แล้วเสกให้แล้วนะป๋าตอนนี้0
ครับผม
ถึง 100ป๋าโล่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ดีขึ้นเยอะครับดีดีดี แต่ก็ยังมีเจ็บนิดๆหน่อยๆก็ต้องรอครับ
อ๋อค่อยๆทำบุญไป ทำบุญไปเนาะ
ครับครับ
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์สัก0 ถึง 100ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ป๋า
ก็ได้80แล้วนะครับ
โอ้ก็ดีแล้วนะป๋านะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
จะจ่ายค่าน้ำมัน
ไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่เหมือนทุกครั้งครับ
ครับ ครับโชคดีนะป๋านะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับ